ร้าน Lovely Art Flower นะคะจำหน่ายผลิตภัณฑ์กระดาษสาแปรรูป เป็นงาน handmade นะคะไอ อยู่ ห้าง Terminal Twenty One ชั้นสามนะคะ แล้วก็ขายพวกผ้าไทยที่เราจัดใส่ตู้ ทั้งหมดเป็นงานงานที่ทำด้วยมือค่ะ และวันนี้ได้เชิญอาจารย์นิดมาเพื่อมา เออเสริมดวงร้านจะได้ขายดีๆ ให้ดียิ่งขึ้นว่าจะต้องให้อาจารย์นิดดูว่าจะต้องแก้ไขยังไงบ้าง เกี่ยวกับไอ้ ฮวงจุ้ยร้านแล้วก็ จะเพิ่มและจะตกแต่งเพิ่มยังไงเพื่อเพิ่มยอดขายเพื่อการส่งออก
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณ
ท่านมี
ธันมีนามสกุลค่ะ
ปรีชัยค่ะ
ปรีชัยค่ะก็คุณคุณป้าก็จะเป็นเจ้าของร้านนี้นะคะชื่อนี้ชื่อว่าร้านอะไรคะ
ค่ะ เอ่อ Lovely Art Flower ค่ะ
Love is Art Flower
Lovely Art Flower
Love is Art Flower นะคะแล้วก็ทำร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
ค่ะ ขายดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ
ดอกไม้ประดิษฐ์
ค่ะ
อืม แล้วก็
แล้วก็เครื่องเขียน
เครื่องเขียน
เครื่องเขียนนี้ค่ะนี้ค่ะ
หนูเห็นมี อ๋อ เป็นเครื่องเขียนเป็นดินสอนะคะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เป็นงาน
เป็นปากกา
handmade ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็เมื่อกี้ได้ดูดวงชะตาคุณป้าไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ดวงชะตาในเรื่องของการงานนะคะ เป็นไพ่ที่ออกมาดีมาก เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกก็จะถามคุณป้าว่าช่วงนี้จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆไหม
อืม
อ่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆไหมก็ไพ่มันขึ้นว่าจะมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆ แล้วก็เลยถามว่าจะมีเกี่ยวข้องกับต่างชาติไหมก็คุณป้าตอนแรกยังบอกว่ายังไม่มี แต่ว่าตอนที่เราตรวจดวงชะตากันอยู่ก็จะมี คือมีสังเกตเลยว่าจะมีคนต่างชาติที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยสนใจมาก ก็จะมีการถาม business ใช่ไหมคะ ก็ได้ตรวจดวงชะตาแล้วนะคะ คือในปีนี้จะมีเรื่องของธุรกิจเกิดขึ้น จะมีงานใหม่ ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ในเดือนเมษายนนะคะ จะมีคนสนใจ คืออาจจะมีคนเขาเรียกว่ามี job มี job ให้ที่ร้านทำนะคะ เป็นงานที่เกี่ยวกับ import export ซึ่งจะบอกเลยว่าปีนี้ก็จะเด่นเรื่อง import export ด้วยนะ เรื่องงานดี แต่เขาบอกว่า ให้ระวังเรื่องของเขาเรียกว่ามีโปรเจกต์ในหัวเยอะ แต่ว่าให้ระวังให้เขาเรียกว่ามีการตัดสินใจให้เด็ดขาดบางอย่างหน่อย แล้วก็บางโปรเจกต์ก็ให้ระวังเรื่องของว่าอาจจะถูกหักหลังได้นะคะ ก็ให้ดูดีๆหน่อย แต่ที่เด่นมากๆ คือมีงานเข้ามาแน่นอน และเกี่ยวข้องกับต่างชาติแน่นอน import export แน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของเขาเรียกว่าสุขภาพ สุขภาพก็เตือนว่าให้ระวังโรคหัวใจนะคะ ส่วนปีนี้ก็การเงินเด่นนะคะ ก็ระวังเรื่องเงินนิดนึงด้วย แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
อืมค่ะก็ดูเรื่องเรื่องของที่ร้าน
อืม
ถ้าอย่างดูที่ร้านเนี่ยก็ถ้าพูดถึงที่ร้านนะคะ อาจารย์จะเสริมเรื่องของสีมงคลด้วยนิดนึงนะคะ สีมงคล อย่างถ้าท่านผู้ชมเห็นด้านหลัง จะเห็นว่าจะมีสีชมพู สีแดง
Colorful
colorful มาก สังเกตเลยว่าอย่างอาจารย์สีชมพูจะเสริมชะตาราศียังไงนะ สีชมพูนี่เป็นสีที่อ่อนหวาน เป็นสีที่โรแมนติกนะคะ สังเกตเลยว่าร้านนี้จะมีสีชมพูเยอะ แล้วก็สังเกตเลยว่าคนที่เข้าร้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิง นะคะที่อาจารย์ดูนะเป็นผู้หญิงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมทางบ้านต้องการเขาเรียกว่าเสริมมงคลเนาะเสริมลักษณะหรือการใส่เสื้อไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อการตกแต่งร้านสีชมพูจะเน้นความอ่อนหวานเนาะแล้วก็เน้นเขาเรียกว่าเน้นลูกค้าที่เป็นผู้หญิงด้วยนะถ้าเป็นสีขาวสีขาวอย่างที่อาจารย์ใส่อยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสีเหมือนว่าความบริสุทธิ์ความจริงใจนะคะถ้าทำอาชีพที่เกี่ยวกับทหารตำรวจธนาคารนะคะก็จะเน้นเรื่องของสีขาวเป็นหลักคุณป้าชอบสีอะไรคะ
อืม ชอบ ชอบสีม่วง
สีม่วงใช่ไหมคะสีม่วงก็จะเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าความความมีเสน่ห์ความหลงไหลนะคะเป็นสีที่แบบว่าเป็นสีที่ หรือแล้วคือเหมือนกับว่าเราความเป็นสุภาพด้วยนะคะความเขาเรียกว่าความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะใส่แล้วจะทำให้ว่าทำให้คนเขารู้สึกว่าเคารพในตัวเราด้วยนะคะความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็นี่ก็คือเป็นส่วนท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะรู้สีอะไรเพิ่มเติมนะคะให้แนะนำนะคะไปดูที่เพจนะคะ Destination Trip นะคะ Facebook Destination Trip หรือว่าเพจอาจารย์นิดพลิกชะตานะคะก็จะมีข้อมูลในนั้นเพิ่มเติมนะคะส่วนสำหรับวันนี้ก็จะให้คุณป้าเนี่ยแนะนำร้านหน่อยว่าร้านนี้อยู่ที่ชั้นไหน
ร้านอ่า Lovely Art Flower อยู่ Terminal Twenty One ชั้นสามนะคะ
Terminal ยี่สิบเอ็ด ชั้นสามนะคะ
ชั้นสามห้องสามสองศูนย์สี่
ห้องสามสองศูนย์สี่นะคะถ้ามีเขาเรียกว่าอยากจะทำของชำร่วยงานแต่งงานได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะค่ะรับทำของชำร่วยด้วย
นะใช่เพราะที่นี่จะสามารถทำทำได้หมดเลยถ้างาน handmade ทั้งหมดแล้วก็งานฝีมือดีด้วยนะคะถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจก็ติดต่อมาเบอร์โทรอะไรคะ
อ่าศูนย์แปดสี่แปดเก้าหนึ่งแปดสามสองหกค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ แปด เก้า หนึ่ง
แปดสามสองหก
แปด สาม สอง หก นะคะสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณป้าจะรับสายนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณป้ามากนะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าให้มาพลิกชะตาแล้วก็มาดูดวงชะตาด้วยนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ติดตามชมช่วงหน้าค่ะ